สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือ 2 พบกับผมเช่นเคยนะครับเทลลิสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมรถกระบะ เป็นยี่ห้อ ISUZU กันบ้างนะครับ ISUZU D-MAX 2.5 Z HI-LANDER รถปี 2014 เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับ เดินทางมาถึง 3,500 คนแล้วนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับยอดกด Subscribe นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับรถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์เปิดมายาวนานมากกว่า 30 ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า 100 คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100% หากซื้อแล้วตรวจพบว่ารถเกิดอุบัติเหตุทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพรถสวย 5 ดาวทุกคัน ตรวจสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอก สภาพภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเทลลิสนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคิวของ ISUZU D-MAX คันนี้เลยนะครับเป็นตัว 2.5 Z HI-LANDER นะครับรุ่นท็อปสุดใน ปี 2014 นะครับปี 57 นะครับคันนี้ราคาพิเศษนะครับ 468,000 บาทนะครับรายละเอียดนะครับรายละเอียดการผ่อนชำระนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับแตะที่มุมด้านขวามือได้เลยนะครับ ขอแนะนำนะครับทางร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับชื่อร้านหจก.ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับเรามีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับซื้อง่ายนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับเรามีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ รถคันนี้การันตีไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับซื้อแล้วสามารถนำไปตรวจสอบได้นะครับหากรถเคยชนเคยพลิกคว่ำนะครับทางร้านยินดีรับคืนนะครับมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นของคันนี้นะฮะก็มีให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่านะครับ ลูกค้านะครับจะเลือกเป็นโปรฟรีดาวน์ได้นะครับ หรือจะเป็นขับฟรี 90 วันนะครับ ผ่อน 0% นาน 1 ปีก็มีนะครับผม หรือเลือกรับดอกเบี้ยถูกพิเศษก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะครับ สนใจรายละเอียดสอบถามโปรโมชั่นเงื่อนไขนะครับโทรหาผมนะครับเทลลิสนะครับ 081 977 2934 นะครับ รับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สนใจโปรโมชั่นไหนทักสอบถามได้เลยนะครับทำอาชีพอะไรนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับ ออกได้ทั้งหมดนะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ขออย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถสวยๆคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Highlander นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ยางนะครับผมยางเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้ได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับผม ยางใหม่เอี่ยมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวท็อปนะฮะสีบรอนซ์นะครับ บันไดข้างนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ มีฝาครอบ ถังน้ำมันนะครับ ชุบโครเมียม แล้วก็ ครอบมือเปิดชุบโครเมียม เช่นเดียวกันนะครับกันชนหลังนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูด้วยนะครับ ว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ที่เราการันตีนะครับว่าดูยังไงบ้างนะฮะ ผมพาดูทุกชิ้นส่วนนะครับรถนะครับสภาพสีก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ เก็บสีเก็บรอยนะครับขูดขีดเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน 99% เลยนะครับผม ได้ยางใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ารถไม่ชนไม่คว่ำดูตรงไหนบ้างนะครับ จุด สำคัญนะครับเนี่ยฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ทุกจุดนะครับ ประตูขวานะครับ ด้านหลังนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกจุดนะครับ การันตีรถสวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ มีชนมีคว่ำนะครับ ยินดีรับคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 นะครับผม น็อตเดิมนะครับ ทุกจุดนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ส่งซักเบาะให้เรียบร้อยนะครับ หุ้มพลาสติกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประตูบานซ้ายด้วยนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับกระบะหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีเม็ดอาร์คนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดิมสวยจริงๆนะครับคันนี้ ซีลนะครับ ซีลเดิมฝากระโปรงขอโทษฮะซีลเดิมกระบะท้ายนะครับผม กระบะไลเนอร์ลูกใหม่เลยนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้มีโปรพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะครับ ไม่ต้องใช้เงินรับรถเลยสักบาทเดียวนะครับ ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับ ผมทำสัญญาและส่งมอบรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ติดต่อผมนะครับ เทวลิตนะครับ 0819772934 นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าทำอาชีพอะไรแล้วจะออกไม่ได้นะครับ ใครออกไม่ได้โทรหาผมนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่มีประวัติการผ่อนล่าช้านะครับ ไม่เคยยื่นเอกสารที่ไหนมาก่อนนะครับ รับโปรโมชั่นพิเศษฟรีดาวน์นะครับ ขับฟรีอีก 90 วันนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับ รถสวยมากครับคันนี้ การันตีนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้เห็นไหมฮะ น็อตเดิมนะครับน็อตแคปเดิม ไม่ขันไม่ขยับนะครับ บันไดนะครับซ้ายขวา นะครับคันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะครับฟิล์มใหม่เรียบร้อยนะครับ บานข้างนะครับ 60% นะครับ มองจากภายในก็ไม่มืดนะครับสว่างนะฮะ บานหน้า 40 นะครับผม รุ่นท็อป Highlander นะครับคันนี้ สวยงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับใครที่หา Isuzu D-MAX นะครับต้องการแบรนด์หลักของ รถกระบะนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราการันตีให้ไม่ชนไม่คว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับแล้วก็เลขไมล์กันนะครับว่าคันนี้ใช้งานมา เท่าไหร่แล้วนะครับ ภายในนะครับอย่างที่แจ้งนะครับสวยสะอาดนะครับคอนโซลนะฮะ คอนโซลสวยสะอาดมากนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันฮะ ชึบนะฮะรอสักครู่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับเลขไมล์แท้นะครับผม 80,092 กิโลนะครับ การันตีนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะฮะถือว่าน้อยมากๆนะครับ ภายในก็พร้อมใช้งานทุกจุดนะครับใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับ วิทยุใช้ได้นะครับ แอร์นะครับใช้ได้ครับเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับ ภายในสวยสะอาดพร้อมใช้งานนะครับดู หลังคาฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ หลังคาสวยนะครับ บังแดดนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับใช้ได้นะครับ ทุกจุดนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ระบบแอร์ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าบานซ้ายได้นะฮะบานขวามีปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้เช็คเปลี่ยนให้นะฮะ กระจกบานข้างนะครับ รถไมล์แท้ครับ 80,092 กิโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับว่า พร้อมใช้งานขนาดไหนนะครับ ดูคันหน้านะครับรถการันตีนะครับไม่ชนไม่คว่ำนะครับดูน็อตทุกตัวนะครับไม่ขันไม่ขยับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์กันนะครับ รถเครื่องดีเซลเสียงดังนิดนึงนะฮะ กลัวจะไม่ได้ยินเสียงนะครับโอเค อ่ะดูได้นะครับ คานหน้าเดิมนะครับเม็ดอาร์คโรงงานสังเกตดีๆนะครับมองเห็นทุกจุดนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับ mark QC โรงงานอยู่ครบนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับเลยนะฮะ แล้วก็จุดสำคัญนะครับของ ISUZU นะครับอย่างที่รู้กันนะครับแผ่นเพจนะครับหมุดนะครับสีดำนะครับ หมุดดำนะครับเพจเรียบนะครับไม่เคยแกะ ไม่มีรอยเคาะนะครับผม เรียบบางเนียนนะฮะ แก้มหน้านะครับซ้ายขวานะครับ แก้มหน้าซ้ายน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับฝากระโปรงหน้านะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับซีลต่างๆนะครับ ไม่เคย เดินใหม่นะฮะอันนี้เป็นซีลเดิมโรงงานนะครับเล็บจิกเป็นรอยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ รูต่างๆบางเรียบเนียนเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีเลยนะครับเห็นแบบนี้สบายใจได้เลยนะครับทางร้านเราการันตีรถให้อีกนะครับว่าไม่ชนไม่คว่ำนะครับมีชนมีคว่ำยินดีรับคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีกนะครับ100,000นะครับ ซื้อง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับไม่ต้องกลัวว่าอยู่ต่างจังหวัดจะซื้อไม่ได้นะครับผมมีบริการถึงบ้านนะฮะและมีบริการส่งเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับ หากมีประวัติการผ่อนดีนะครับไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทนะครับผมบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับใครที่นะครับมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ หรือมีญาติพี่น้องที่อยากได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปเรื่อยๆนะครับให้ญาติของท่านได้เห็นคลิปนี้นะครับสนใจนะครับทักหรือโทรหาผมได้เลยนะครับเทวลิตนะครับ 081 977 2934 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเทวลิตนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ